สวัสดีครับผม A and N Channel ครับ ทุกคนครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับร้านถูกดีมีมาตรฐานเฟย่ามานะครับ Merry Christmas ครับทุกคนวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า นะครับธันวาคมเป็นวันคริสต์มาสนะครับก็ตามธีมหน่อยเห็นไหมครับด้านหลัง มีลูกโป่งลูกโป่งอะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้ครับผมจะมาเล่าเหตุการณ์แล้วก็มาตอบคำถามที่ค้างคามาเนิ่นนานที่ผมไม่เคยเจอนะครับในวันนี้ผมเจอแล้วนะครับที่เขาเคยถามว่าสต็อกตัดหรือเปล่านะครับซึ่งนะครับร้านเฟย่ามาสาขาสองเนี่ยครับ อ่าก็เพิ่งเจอนะครับสต็อกไม่ตัดครับทุกคน เจอแล้วนะครับที่ร้านนี้นะครับเป็นความจริงนะที่เขาบอกว่าบางร้านคือสต็อกไม่ตัดมันมันก็คือมันก็มันเป็นเรื่องจริงแหละที่ที่หลายๆร้านที่โพสต์ในกลุ่มนะครับที่เขาเจอแต่ร้านผมไม่เคยเจอณวันนี้นะเพิ่งมาเจอแต่มันไม่ตัดยังไงเนาะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะแต่ก่อนที่จะไปรับฟังรับชมนะครับฝากให้กำลังใจในการกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง A and N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งและกดไลค์รัวๆให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและขอการทุกคลิปนะครับผมถ้าว่าที่ partner ท่านไหนนะครับชมคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆจะในช่อง A N Channel แล้วนะครับตัดสินใจสมัครเข้าร่วมเป็น partner กับร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับก็รบกวนนะครับใส่ร้านแนะนำให้หน่อยนะครับเพียงว่าสมัครนะครับแนะนำโดยร้านเฟรยามาร์ทนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับรหัส ที ดี ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด เจ็ด แปด เก้า ที ดี ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด เจ็ด แปด เก้า นะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมช่องทางการติดต่อก็อยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับสมัครฟรีแนะนำฟรีขอแค่ให้เครดิตกันก็พอนะครับ อ่ะมาดูนะครับรายการที่สต็อกไม่ตัดนะครับอ่ะปกติเนี่ยที่ผมเคยบอกไปเนาะทุกคนถามก็ว่าตัดไหมผมมันมันก็ตัดนะแต่วันนั้นนะวันที่ ยี่สิบ นะครับเผอิญว่าเขามีการปรับปรุงนะครับอัพอัปเดตอ่าเวอร์ชันเครื่อง โพส นี่แหละนะครับมันก็เลยมีอาจจะรวนไม่รู้นะ แต่ก็คือตอนที่ผมยิงน่ะอ่ายิงผ่านตัว คือคือผมขายสองระบบนะครับผมจะขาย handheld กับเครื่อง โพส นะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าที่เป็นเด็กเนี่ยห้าบาทสิบบาทมันจะใช้จะใช้เครื่อง handheld ขายเพราะว่ามันจะไม่ได้ไม่เปลืองกระดาษปริ้นเนาะทีนี้ผมจะพามาไล่ดูนะครับ วันที่ยี่สิบเนาะ ยี่สิบโอเคอันนี้ผมเปิดยี่สิบแล้ว ให้ทุกท่านสังเกตนะครับเวลา สิบสามนาฬิกาไม่ใช่ <laughs> เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง เนาะสิบสามบาทนะครับ อันนี้อันนี้มันจะมันจะอัปเดตมานี่เป็นอาจจะหนึ่งนาทีหรือว่ามันอาจจะยี่อ่ายี่สิบเอ็ดกว่าๆมันจะเป็นยี่สิบสองมันอัปเดตมันก็จะเป็นยี่สิบสองนะครับมันก็เวลาไม่ตรงกันเท่าไหร่นะ M เอ็ม ไอ ศูนย์หนึ่งก็คือขายขายผ่านเครื่อง handheld นะครับ โอเคทีนี้เนี่ยครับรายการสิบสามบาทนะยี่สิบ ยี่สิบสองจุดสองหนึ่งอันนี้ ยี่สิบสองจุดสองสอง นะ สิ้นสุดไปละรายการสุดท้ายนะครับวันที่ยี่สิบเห็นไหม รายการสุดท้ายนะครับทีนี้มันเริ่มยี่สิบเอ็ดละเป็นคำว่าโพสต์นี่คือขายขายขายผ่านเครื่องใหญ่นะครับ โอเค เรามาไล่ดูทีนี้ หลังจาก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับผมมีการขายเรื่อยๆยี่สิบ ยี่สิบสองเอ้ยหลังจาก ยี่สิบสองจุดสองหนึ่ง นะครับผมก็ขาย ยี่สิบสองจุดสามห้า นะครับ ยี่สิบส สองจุดสี่สอง เห็นไหมครับ อ่าไม่โฟกัสเนาะ ยี่สิบสองจุดสี่หก ยี่สิบสองจุดเอ่อยี่สิบสามจุดศูนย์หนึ่ง ยี่สิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง ยี่สิบสามจุดหนึ่งสอง ยี่สิบสามจุดหนึ่งหก แล้วก็ ยี่สิบสามจุดหนึ่งเจ็ด สิ้นสุดวันขายวันที่ ยี่สิบ นะครับ นี่ก็คือ ไม่ตัดเลย ทีนี้ผมมาไล่ดู ยี่สิบเอ็ด เออมันมันอาจจะอัปเดตมาอีกวันหนึ่งไหมนะครับ ผมก็ไล่ดูก็ไม่เจอเนาะเพราะว่า อ่าปกติแล้วเนี่ยมันมันมีตัวที่มันมันข้ามวันก็มีนะครับ แต่แต่วันนี้มันไม่ข้ามให้นะครับเคยมียอดขายนะครับที่ที่ที่ตัดวันถัดไปก็มีนะครับ อย่างเช่นเห็นไหมเห็นเห็นตัวเลขไหมครับ อย่างเช่นขายยี่สิบสองเนี่ยก็คือบางทีมันอาจจะขายผ่าน handheld แหละนะครับ ตอนปิดร้านแล้วตอนปิดเครื่อง โพส แล้วมันอาจจะยังไม่อัปเดตเนาะ มันก็เลยมาอัปเดตตอนนี้ครับตีห้าห้าสิบนะครับ ของของวันถัดไปขายยี่สิบสองนะ แต่มันมาอัพอัพอัพเห็นไหมครับตีห้าห้าสิบเนี่ยเรียงรายกันเลยสามตัวนะครับ ยอดนี้มันก็จะมาเด้งขึ้นอีกวันหนึ่งนะครับ เอ็ม ไอ เอ่อ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ก็คือเป็นของขายรหัสผ่าน handheld นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเด้งมาเนาะมันจะเด้งมาแบบนี้ แต่วันที่ผมพาพาทุกท่านเช็คดูอ่ะมันไม่เด้งมา อันนี้คือคือผมก็ติดต่อทางบริษัทไปแล้วนะครับ มันก็เลยเป็นผลพวงให้ อ่าคือยอดที่มันไม่อัพมานะครับ คือขาย ยี่สิบ มันไม่อัพมา ยี่สิบเอ็ด เนี่ย แล้วก็มันมีขึ้นในโชว์ในระบบในวันที่ ยี่สิบ เนี่ยนะครับ เป็นยอดเดียวกัน ก็คือมันจะมีอ่าที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ มันจะมียอดที่อัพไป แล้วก็ยอดที่อยู่ในวันเดิม แต่วันที่ ยี่สิบ ที่ผมทำทำให้ดูอ่ะ มันไม่มียอดไปไหนเลยนะครับ มันเป็นยอดทั้งหมด เก้าร้อย กว่าบาทนะครับ มันเลยทำให้อ่าของนะครับที่ผมนับได้นะเป็นเบียร์ ช้างสามขวดที่หายไปแล้วก็ขนมที่เป็นพวกกับแก้มนะครับพอดีอ่าอยู่ในอยู่ในวงวงเหล้าอ่ะนะครับเขากินกับแก้มกัน ก็หายไปจำนวนเงินรวมทั้งหมดเนี่ยเก้าร้อยกว่าบาท แต่ผมเก็บตังค์มาครบนะ นะครับ อ่าพวกนี้นะครับมันจะไปโดนคิดอีกทีหนึ่งในรอบที่ คิว ไอ เข้า ผมไม่ได้แจ้งบริษัทอย่างเป็นทางการ ผมแค่โทรไปถาม แล้วก็โทรไปเล่าให้เขาฟังว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ แต่ไม่ได้แจ้งเคสเข้าไป ไม่ได้เปิดเคสเข้าไปนะครับ ก็เลยอ่ะขี้เกียจมานั่งรีนั่งเช็ค เดี๋ยวรอให้ คิว ไอ มาปรับเลยแล้วกันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เงินเราเก็บนะครับ แต่ของที่สต็อกไม่ตัดก็เจอประมาณนี้นะครับ มันก็อาจจะเป็นรอยต่อที่เขาอัปเกรดระบบก็ก็เป็นได้ อันนี้ถ้าเกิดบริษัทเข้ามาผ่านมาเจอนะครับ ก็อยากฝากเนาะ มันมีช่องว่างช่องโหว่ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ แต่คือเขาก็คือเขาก็เช็คได้แหละ แต่ว่าของมันหายไงนะครับ แต่เราก็เราเนี่ยต้องต้องดูให้ดีนะครับ ต้องเช็คให้ดีใน handheld โชว์ทุกบาท แต่ในเครื่อง โพส ไม่โชว์นะครับ มันมีหลักฐานใน handheld แต่ในเครื่อง โพส ไม่มีหลักฐานนะครับ แต่ก็แล้วก็นั่นแหละตามระเบียบไปนะครับ ก็ต้องโดนปรับไปตามนั้น เป็นราคาต้นทุนบอกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราโดนปรับนะครับผม ครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคำถามตั้งแต่เนิ่นนานแล้วครับ น่าจะเป็นหลายๆเดือนแล้วมั้งที่เอ่อที่มี เอฟ ซี โทรมาถามนะถ้ามาถามว่าเคยเจอปัญหาสต็อกไม่ตัดไหมนะครับซึ่งผมก็เคยผมก็ตอบไปว่าผมไม่เคยเจอก็ไม่เคยเจอจริงๆตั้งแต่ร้านสาขาหนึ่งเนาะสาขาสองผมผมก็เพิ่งเปิดเมื่อที่สิบสองที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็เจอแล้วนะครับเรื่องสต็อกไม่ตัดไม่ตัดจริงแต่เรานะครับอย่างที่ผมบอกไปเราต้องเก็บเงินให้ครบทุกบาทเวลาที่ คิว ไอ นะครับเขา เข้ามาตรวจสอบเข้ามานับสต็อกสินค้าเนี่ยมันอาจจะทำให้สินค้าหายแล้วก็เราก็เตรียมเงินตรงนั้นไว้จ่ายเขานะครับก็ มันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ได้ซีเรียสเนาะตัดไม่ตัดไม่ได้ซีเรียสก็คือขอแค่เราเก็บเก็บเงินให้ครบก็พอนะครับครับผมผมก็ขออนุญาตมาอัปเดตนะครับในเรื่องของสต็อกไม่ตัดไว้เพียงเท่านี้นะครับมีเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีความวิตกกังวลแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเราเก็บตังค์มาแล้วเราก็รอให้แค่ คิว ไอ มาปรับเขาแค่ statement ในการเข้าของ คิว ไอ มันอาจจะอาจจะไม่เป็นศูนย์หรือว่าอาจจะไม่น้อยลงนะครับก็แค่นั้นเองนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะก็นั่นแหละนะครับก็ขออนุญาตนำมาอัปเดตแล้วก็นำมาฝากแล้วก็นำมาพูดให้ฟังแล้วนำมาตอบนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A and N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์รัวๆให้หน่อยนะครับและขอการทุกคลิปนะครับผมถ้าว่าที่ partner ท่านไหนนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วหรือว่าคลิปอื่นๆในช่อง A N Channel แล้วนะครับตัดสินใจสมัครเข้าร่วมเป็น partner กับร้านถูกดีมีมีมาตรฐานนะครับก็รบกวนนะครับใส่ร้านแนะนำให้หน่อยนะครับเพียงว่าสมัครนะครับแนะนำโดยร้านเฟย่ามาร์ทนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์รหัส ที ดี ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด เจ็ด แปด เก้า ที ดี ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด เจ็ด แปด เก้า นะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมก็ผมจะแนะนำท่านทุกขั้นตอนเลยครับตั้งแต่สมัครนะครับให้สมัครอาจจะสมัครเองหรือสมัครให้ก็ได้นะครับก็คือผมส่งสมัครให้ได้เนาะแล้วก็แนะนำขั้นตอนในทุกๆอย่างนะครับว่าเปิดร้านไปแล้วเจอปัญหาอะไรนะครับก็สามารถทักกันสอบสอบถามกันได้เป็นพันธมิตรกันยาวๆผมก็มีไลน์กลุ่มนะครับของผมก็คือจะรับเฉพาะคนที่ ใส่เครดิตให้สมัครฟรีแนะนำฟรีขอแค่ให้เครดิตกันก็พอนะครับผมสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ